สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะ วันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดค่ะ จินตนา Channel ค่ะ ลงแนวทางลาวพัฒนา เอามาฝากคุณผู้ชม มาจากการคำนวณในมื้อนี้นะคะ รวมเซียนนะคะ ของพอเซียนเพ่งปูคำส้น อ่า ปูศูนย์เจ็ดปูโคราชค่ะ แล้วก็ มีของอาจารย์พงพารวยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางของวันศุกร์นะคะ ส่วนวันพุธที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เห็นแนวทาง รู้สึกว่า เป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของวันศุกร์ที่ผ่านมา มา ผ้าพลิกทวนโหลดเนาะค่ะสามมาคือเก่า ไม่คิดว่าสามจะมา คิดว่าจะมาแปดมาเก้ามาเก้าอยู่ค่ะ แต่ว่า กะ สามยังตามมาอีกคือเก่าเนาะค่ะ เก้าหนึ่งนี่ก็ออกดีค่ะ คุณผู้ชมมาดีค่ะ สามก็มาดีค่ะค่ะแปดก็มาสี่ก็มารั่วอยู่นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมห้ายังไม่ค่อยจะมาบ่อยเท่า นี้เลยสองตอนนี้ก็เงียบไปจักหน่อยหนึ่ง เจ็ดนี่ ห่างๆนะคะ มาบ่ทั่วถึงปันใดค่ะ เออแนวทางนะคะ คุณผู้ชม วิเคราะห์ไปนำค่ะ เพราะว่า คำนวณมากอะกะวิเคราะห์ผสมกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม อ่าว่าทิศทางมันไปทางใดเนาะค่ะย่านคุณผู้ชมที่มาติดตามเราอุตส่าห์ติดตามเบิงแล้วแนวทางผ้าพลิกไปพลิกมา บ่สมหวังที่ติดตามเบิงสินะคะ ก็เลยต้องวิเคราะห์ไปนำเนาะค่ะเนาะจินตนากะ ได้มาจากคำนวณคือกันค่ะ กับเซียนอื่นๆเพิ่นที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ แนวทางค่ะ คุณผู้ชมทุกๆแนวทาง มีเขามีหลุดค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมที่เขามาเบิงนะคะ จงมีความสุขในการเบิงค่ะ เบิงเพื่อความบันเทิง เบิงแล้วก็ อ่า วิเคราะห์ไปนำนะคะ จะได้บ่ผิดหวังค่ะ แนวทาง ที่เบิงกะ มันเอาแน่นอนบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาในช่วงนี้นะคะ แน่นอนบ่ได้อีหลี เพราะว่ามันพลิกไปพลิกมาเนาะเฮ็ดยากยากไหมคะคุณผู้ชมบ่คือเก่าเนาะ แนวทางที่เซียนเพิ่นดังๆเพิ่นกะมีหลุดคือกันค่ะ คุณผู้ชมยิ่งต้องระมัดระวังเนาะค่ะเราเป็นผู้ทำให้คนดูเนี่ยแฮ่งคิดหลายค่ะ คุณผู้ชมบางมือเนี่ยโอ้ย มันคือไปบ่เป็นจังซี่นะคะ แต่ว่าค่ะมันเข้าก็ถือว่า ดีไปเนาะค่ะ แต่บางมือน่ะเฮ็ดยากแล้วบ่เข้าอีก โอ้มันหมดกำลังใจค่ะ คุณผู้ชม แต่พอหันมาเห็นคุณผู้ชมเขามาเบิงเออเพิ่นก็เบิงอยู่เนาะนะค่ะก็เดินต่อค่ะ ไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับจินตนานำเด้อค่ะ ช่วงนี้ หลายๆอันหลายๆอย่างจมให้คุณผู้ชมฟังบ่อันนึงกับอันนึงนะคะ อุปสรรคตั้งแต่มือเริ่มต้นมาค่ะ คุณผู้ชมสองปี ที่เฮ็ด YouTube มาค่ะ มีอุปสรรคมาตลอดเลยนะคะ ยังไม่สำเร็จเลยค่ะ คุณผู้ชม รายได้ก็ยังบ่ทันมีเนาะค่ะ โอ้ยสิรอจาก YouTube บ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมต้องทำงานทำการอาชีพของเจ้าของแล้วล่ะ สลัดอาชีพเจ้าของมาค่ะ คุณผู้ชม สลัดมาเพื่อสิมาเฮ็ด YouTube ค่ะ แต่ที่นี่ YouTube ก็เลยพาผิดหวัง อืม ก็ต้องหันกลับไปอาชีพเก่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะก็คือเสริมสวยนั่นแหละ เดี๋ยวจินตนาจะ อ่า หันกลับไปหม่องเก่าเนาะค่ะ มันได้เป็นรายได้ของเฮาเนาะ หน่อไม้ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะหักหน่อไม้ไปฝากเพิ่นนำจักหน่อย มีหลายหน่อเติบอยู่ นี่หน่อนึงค่ะ หลายก่ออยู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาเซียนอุดรค่ะ วิ่งหกกับแปด เลขติดหกกับแปดมีสอง สี่ ห้า และศูนย์ค่ะ สอง สี่ ห้า แล้วก็ศูนย์ จับคู่ค่ะ มีทั้งหมดแปดคู่ หก สอง หก ศูนย์ สี่ หก ห้า หก สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด ค่ะ คุณผู้ชมเซียนอุดรนะคะ ให้แนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบห้าค่ะ เซียนอุดรงวดที่ผ่านมา หนึ่งเก้าสามสี่หลุดไปค่ะ คุณผู้ชมผลออกหนึ่งเก้าสามสี่บ่เข่าเนาะค่ะ เอางวดนี้ไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรค่ะ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ พ่อเซียนเพลงค่ะ พ่อเซียนเพลงงวดที่ผ่านมา เพิ่นจับคู่หลุดแต้มเดียวค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งแปด ผลออกหนึ่งเก้าค่ะ เพิ่นให้มาหนึ่งแปดงวดนี้ให้เก้ากับหนึ่งเป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ เก้ากับหนึ่งเป็นตัววิ่งบนล่าง แล้วก็จับคู่ค่ะ จับคู่ใส่กับตัววินค่ะ คุณผู้ชมสอง สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยจับจับใส่กับเก้ากับหนึ่งได้เลยค่ะ คุณผู้ชมมาเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดยังกระจับไปเนาะค่ะ แต่เพื่อนจับให้ก็มีเก้าเจ็ดกับเก้าสอง เป็นตัวเน้นนำค่ะ คุณผู้ชมเก้าเจ็ด เก้าสองเนี่ยแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งสองไม่เน้นนะคะ แต่ว่า สามตัวค่ะสองเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสองค่ะ มีสองคู่สามตัวสองคู่ค่ะ แนวทางของเพิ่นงวดก่อนนะคะ คุณผู้ชมเข่าตรงๆเลยเด้อค่ะ ในขณะที่เซียนอื่นบ่เข้าค่ะของเพิ่นก็เข้าอยู่ผู้เดียวเนาะแล้วก็ งวดที่ผ่านมา ค่ะ คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนี่แหละค่ะมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชมเป็นธรรมดานะคะ เอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชมสองตัวไปกับบนล่างน้ำเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปูคำโซน ปูคำโซนให้วิ่งเจ็ดกับเก้าเป็นตัววิ่งค่ะเจ็ดกับเก้าเป็นตัววิ่ง แล้วก็ วิ่งได้ทั้งบนและล่างค่ะแล้วก็ตัววิน จับใส่กับเจ็ดกับเก้ามีหนึ่งสองสี่หกห้าค่ะหนึ่งสองสี่หกห้า จับคู่ค่ะเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นตัวเน้นแล้วก็ เก้าสี่เก้าสองไม่เน้นนะคะคุณผู้ชมบ่เน้นกับมาใดคือกันค่ะเนาะไปกลับด้วยค่ะคุณผู้ชมบนล่างนะคะมีแค่สี่คู่ค่ะให้มาน้อยๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะจะไปบนกับบนล่างกับล่างเลยเนาะส่วนมากของเพื่อนเขาดีอยู่ค่ะ เข่าสามตัวโต๊ดงวดก่อนค่ะงวดวันพุธเอ้ยงวดวันจันทร์เข้าสามตัวโต๊ดเลยขณะที่วันจันทร์เป็นวันปราบเซียนของทุกๆคนเนาะค่ะที่ฮิตกันเว้าค่ะคุณผู้ชมแต่ของเพื่อนเขาทั้งตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวตรงนะคะ บนล่างอีกต่างหากค่ะคุณผู้ชมนะคะงวดนี้ สี่เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าค่ะมักตัวใดก็แคปเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดค่ะ เอาเข้าสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างงวด วันพุธก็เลยหลุดค่ะวันศุกร์นี้สิบห้าขวามือนี้ค่ะคุณผู้ชมตามต่อนะคะขอขอบคุณหลายๆค่ะปูคำส้นนะคะที่แบ่งปันแนวทางเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้ยปวดหลังเด้ ค่ะอาจารย์พงพารวยหนึ่งกับสองเป็นตัววิ่งค่ะหนึ่งกับสองเป็นตัววิ่งบนล่างเลขติดหนึ่งกับสองมีหกเจ็ดแปดตัวเดียวกับของแอดจินเลยค่ะของแอดจินก็ได้หกเจ็ดแปดมามาจับใส่กับหนึ่งกับสองของเพิ่นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมหรือจะจับใส่เก้า หรือแปดก็ได้คิดว่านะคะคิดว่านะคะคุณผู้ชม ไม่เก้าก็แปดอะต้องมาหรือถ้าเป็นหนึ่งก็จับใส่เลยค่ะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละ ส่วนอาจารย์พงพารวยให้มาวันนี้สิบคู่ค่ะคุณผู้ชมสองตัวสิบคู่มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นตัวกลับค่ะ เจ็ดสองแปดสองสองเจ็ดสองแปดเป็นตัวกลับค่ะแล้วก็หนึ่งแปดนะคะกลับกันทั้งหมดมันก็สิมีแค่สามคู่เนาะค่ะถ้าเพื่อนไหนไปกลับนำนะคะ มีสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าคู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นสิบคู่เนาะค่ะ อ่าค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะเข้าตัววิ่งเก้าตัวเดียวจับคู่บ่เขาขั้นเป็นเพิ่นมาจับใส่สามตัวนะคะ เขาค่ะคุณผู้ชมมันอยู่ในจุดเลขติดเนาะอยู่ในเลขติดค่ะเอาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์พงพารวยแล้วก็ไปเบิ่งแนวทางฮานอยของเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชม จะน่าจะวางฮานอยของอาจารย์ให้ค่ะ ตอนนี้กำลังเงียบอยู่ ปู่โคราชค่ะปู่โคราชวันนี้วันที่สิบสามเอ้ยสิบห้าธันเอ้ยวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดค่ะคุณผู้ชมขออภัยค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งแปดกับเก้าค่ะเน้นแปดเป็นตัววิ่งนะคะ เน้นแปดเป็นตัววิ่ง แล้วก็จับคู่เน้นมีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ไม่เน้น ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ไม่เน้น แต่มาได้เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมไปกับบนล่างด้วยนะคะ ทั้งหมด เก้า คู่ของปู่โคราชค่ะ แนวทางของคนเดินดีอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุด แนวทางมีเขาไม่หลุดละค่ะ ถึงเดินดีก็มีหลุดเหมือนกันนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้วิ่งหกกับสองบนล่างค่ะ เน้นหกนะคะ หกบนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ มี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และเจ็ดสามค่ะ เอาที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมว่ามันมาหนึ่งสี่เนาะ ฟังผิดค่ะ คุณผู้ชมเลขกาผิด จริงๆแล้วอ่ะมันสามสี่เนาะ หนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเพิ่นไปบ่ฮอดนะคะ ไปแค่หนึ่งหก อ่า อันนี้หลุดแต้มหนึ่งค่ะ เพิ่นให้สองสี่แต่ผลออกสามสี่ เอาวันนี้ตามไหมค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ยังเข้าเลขวิ่งอยู่นะคะ เข้าหนึ่งอ่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางในมื้อนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีความสุขทั้งกายและใจทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ